ธรรมิกถานวโรกาสบัดนี้ อาตมภาพผู้ได้รับแล้วซึ่งหน้าที่ของพระธรรมปาละ จะได้ดำเนินหน้าที่ตามบุพประโยชน์ของตนโดยสารพันยวิธี สืบต่อไปจึงขอเรียนเชิญท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายโปรดตั้งใจสดับณโอกาสบัดนี้เถิด นะมะโท สุขันตานสนม อัมพิวันตนาวาดกราบพระบาทพุทธเจ้าองค์เงาเปลี่ยมพระคุณ ข้าละวะน้อมธรรมภาคำสอนอีกประสงค์ทรงศีลผู้ภาคเพียงตรงแนว รัตนังสามแก้วโลการเสียงสาสิบนิ้วของผู้ขาปนมน้อมว่าแนบเนา บัดนี้ข้าพระเจ้าสิได้เล่านิทานก่อนนำคำสอนพระสัทธาศาสดาองค์ลำได้แก่ธรรมที่ตรัสแล้วมาเป็นแนวเผยแผ่ให้แก่ญาติพี่น้องผู้ข้าของละบวงกรรมนะธรรมพระองค์ลึกล้ำยากสิกล่าวพรรณนา ผู้ปัญญามหาศาล จังวิจารเห็นแจ้งสามารถแจ้งไขสีศาสนีแจ้งกระจ่างปัญญาจังจังผู้ขากะบกพองละป้องแปวนะจึงได้คาละวะแก้วขมาโทษพระจอมไตร ขออภัยอโหสิบาปอย่ามีมากกลัวอลวะความมองมัว ในใจให้สิ้นสวงสิ่งทั้งปวงให้จงแจ้งแสดงได้ดังประสงค์ แสงพระธรรมให้หงมอง กลางมัวมหาชนได้เห็นผลพอใจจงระบือลือลำถือพระธรรมให้ใสเหลื่อม ปลาของตนตามเหตุมหันเฮงหอนให้หายเสียงแล้วซื่นใส คำผู้ข้าที่คิดไว้หวังประกาศให้สมหมาย คติลายคำสอนให้มนในกระใจกว้างเสียงขัดขวางอย่ามีขวางสมองไว้ไหลเลือนเหมือนดังพรจากฟ้า สวรรค์ให้ ทรงถวายนั่นละนาพระคุณเอ๋ย โอ้ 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 นอ เสร็จจากคาละวะไหวสามหน่วยพระจอมไตรขออภัยผู้ฟังเสียงเทศนาวันนี้ เสียงบอดีก็ตามถอนในฟังก่อนคติภาคหากเสียนบอนได้พระธรรมขอที่เสียเอา อาตมาเป็นผู้เว้าเจ้าเป็นผู้ฟังตามอันใดงามอันใดดีให้แนบในการใจน้อม อันใดปลอมเปื้อเปื้อนบ่สมควรให้ทิ่มปล่อยสิ่งเล็กๆน้อยๆอันปนเปื้อนให้ปล่อยไป จันดังโคนขึ้นต้นไม้ขย่าหมากลงดินผู้เก็บกินก็คือโยมท่านผู้ฟังทั้งข่ายผลทั้งหลายเต็มพื้นมีผลดีและผลเน่าอย่าเสียวด้วยแป้วคันดีแล้วจังคอยเอา จังสิถือว่าเจ้าได้กินหมากบริสุทธิ์ โอ้ยด้วยว่าเฮาชาวพุทธเหตุและผลเพียงพร้อม หมู่กะโยมผู้มาล้อมฟังก่อนในหูบอนเลือกคำสอนพุทธเจ้าที่ฉันเว้าฝากฟังละ แล้วให้ใจต่อตั้งอย่าประมาทหรือยามให้ติดตามสิเห็นผลประโยชน์มีดีดลนะอย่าได้สารวนโยงหน้าหน้าปัญหาโลกโชคได้มาพบพ่อพระธรรมข้อที่เพิ่นสอนนะเสว่าความทุกข์ร้อนนั่นเป็นเรื่องธรรมดา ผู้เกิดมาสิเห็นผลบ่อาจหนีไปพ้นมีกับจนสุขทุกข์นั้นมานำกันไผกะสาบมียศลาภกะเสื่อมได้เป็นคำขอเทศนาละผู้มั่งมีเลิศฟ้าบ่อึดอยากสินทรัพย์บาดถึงเขา มอนมากับปล่อยปะลาห่างมียศถาสมสางบริวารเห็นแน่ตายแล้วเขาปล่อยเทให้ไฟใหม่ โยมผู้เดียวนั่นละนา สาธาโย นี่ละโลกลมเบี้ยวผู้มาเที่ยวตาการตาหลอกประชาผู้เข้าใจให้ฟ้าฟันฟันเพอ ลงละเมอเมามัวแล้วเพอตัวมนอยู่ส่วนพระท่านผู้รู้อย่าฆ่าของแต่อย่างใด พุทธองค์ประกาศไว้ชาวโลกตรองตึกให้แนบนำล้ำลึกเหตุและผลควรไข่ ไผให้ทำดีไว้ทำใจใส่สะอาดอย่าประมาทอย่ามัวให้กลัวย่านบาปเว้น นะเจตนาให้งดเว้นเบญจภาคปาปังคือปัญจศีลังห้าประการวันเว้น นะศีลห้าเป็นแนวตั้งโลกกายตั้งเที่ยงขาดศีลห้าโลกสีเกียงสลายลมปวนแปล รักษาศีลจังสิแก่อันความ รักษาศีลจังสิแก่อันความบุญไว้นักไผตรีตองจริงคักจังสิเห็นตามนี้ผลบาปมีจริงแท้ผลบุญก่อนโดยดังยาทิสังวะปเตพิชังตาทิสังลัปเตพลังวานพืชอย่างผลจังสันจริงแท้ ว่าแน่นอน ไปทำดีบ่เดือดร้อนโลกก็ช่อสรรเสริญสิยืนเดินก็มีสุขสินั่งนอนสบายเนื้อ ดีน้ำเฟือบุญน้ำฝันไปมานกะคงซาผู้ทำบาปเดือดร้อนข้างคอนโกโซคน ทำบาปแล้วบ่หอนพ้นผลบาปน้ำสนองละบาปที่ปองใจเหตุสิเนบเนาน้ำเจ้าคือดังเงาตามร่างบ่หนีไก่เหินห่างเฮาสิย่างสิวิ่งเงานั่นกะส่วนน้ำ สิหมดลงสู่น้ำเงาก็หมดตามไปเข้าห่มใดก็เน่าพักอยู่ดอมโดยแท้มือนิเทศนาแล นิทานก่อนเงาบาปไปอยากทราบเรื่องขอให้ใจตั้งต่อฟัง เงาสัตว์ยังกะเห็นสนอันเงาคนกะหูอยู่ส่วนเงาบาปอาจบ่สิเป็นเทละจังใดฮะหลวงพ่อมหาพิมพาผู้แต่งไว้คำเทศนาเสียงเพื่อพระเดียงธรรมาเหตุของความเขาอาตมาเป็นคนเว้าคติก่อนสอนทรงละความประสงค์เที่ยงแท้อยากเผยแผ่ หอมธรรม ปฐมกรก้าวยำธรรมภาคอาวสานจบรายงานสิเศร้าก่อนพรเอวังไว รอบต่อไปจังฟังขาเทศนาสืบต่อเอาละนอ เตือนนี้สิลงแลง ก่อนละอยู่ เป็นอันว่าตอนนี้พระธรรมปาละได้โคจรสู่บ้านปัจจันตคามพักอยู่ในอารามแห่งเดิม ซึ่งไม่ไกลจากหมู่บ้านนะขันถึงยามเช้าพระคุณเจ้าก็ได้โคจรบิณฑบาตในหมู่บ้านและรับบิณฑบาตที่หน้าบ้านของอุบาสิกาสุภัทธาเป็นประจำตังทิวสังในวันนั้นพระธรรมปาละก็นุ่งสบงทรงจีวร มีกรทั้งสองคือถือบาตรลีลาศไปสู่ที่ภิกขาจารเหมือนเช่นเคยก็มีนักกาละครั้งนั้นแล